เกมไบรอันผจญภัยเป็นเกมที่ดาวน์โหลดและเล่นได้ฟรี สร้างขึ้นเพื่อให้ผู้เล่นได้รับความบันเทิงอย่างสุดซึ้ง จึงอาจมีข้อความที่ไม่สุภาพปะปนอยู่บ้าง ตัวเกมที่ท่านเล่นอยู่นั้นเป็นเวอร์ชันที่ยังไม่สมบูรณ์ ซึ่งเจาะจงไปที่ระบบการเล่นส่วนหนึ่งจากทั้งหมด และในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นจะยังไม่ถูกนำเสนออย่างชัดเจน โอเคนะครับ เรามาเริ่มกับเกมไบรอันผจญภัยกันเลยดีกว่า ไป ในเวอร์ชัน demo นี้จะยังไม่มีฉากเนื้อเรื่องนะครับ จะมีในเวอร์ชันเต็ม เนื้อเรื่องก็อารมณ์ง่ายๆเลยครับ มีเจ้าหญิงถูกจอมมารลักพาตัว เราไบรอันมีความมุ่งมั่นที่จะเดินทางไปช่วยเจ้าหญิงที่อยู่ดินแดนอันแสนไกล จึงทำการลาจากแม่ของตนเองเพื่อต่อสู้กับการผจญภัยในโลกกว้างที่เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายนั่นเองนะครับ โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เราทำการคุยกับคุณแม่นะ คุณแม่ <laughs> คุณแม่ โอเคครับ เราไบรอันนะครับ แน่นอนแม่ ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ แม่ก็เป็นห่วงไบรอันนะครับ ว่าไบรอันนั้นจะสามารถออกไป ช่วยเจ้าหญิงได้จริงๆเลย เพราะว่าไบรอันเป็นคนที่เกิดมาซวยที่สุดในโลกอะไรเงี้ยนะครับ ตั้งแต่เด็กเป็นคนที่ซุ่มซ่าม ซื่อซ่าและสวยมาก โอเคครับ แม่ก็แนะนำให้ไปคุยกับผู้อาวุโส ที่บ้านอยู่ ข้างๆกันนะครับ ในหมู่บ้านเดียวกัน โอเคครับ แม่บอกว่าถ้าเกิดไปคุยกับผู้อาวุโสที่อยู่ในบ้านข้างๆเราเนี่ย เขาจะให้คำแนะนำเราได้นะครับ ไปเราเริ่มกันเลยดีกว่า checkpoint แหละอ้าว เริ่มเกมมาตายซะแล้วเรา กลับสู่ไบอันกลับสู่ไบอัน โอเค โอเคครับ เริ่มเกมต่อนะครับ เราไปทางเดิมไม่ได้ อ้าว <laughs> อ๋อ มันมีรูอยู่ตรงพื้นนะ เห็นไหม เราอย่าไปสะดุดรูนะ โอเคครับ เราออกมา จากบ้านได้แล้วนะครับ อย่างปลอดภัย ต่อไปเราต้องสำรวจเมืองก่อนนะ สำรวจรอบๆหมู่บ้านก่อนว่ามีอะไรบ้าง ใครทำอะไรได้บ้างนะครับ พอเราสำรวจเมืองเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ตามหาผู้อาวุโสที่คุณแม่แนะนำให้นะครับ ถ้าพี่รู้สึกหนาวลองไปนั่งรอบกองไฟดูสิ มีเหมือนเป็นเด็กผู้หญิงในหมู่บ้านแนะนำให้เรา ไปตรงกองไฟนะ ถ้าเกิดเราหนาวไป อู้ อ้อร้อนช่วยด้วย ไฟมัน โหดมากๆ โอเคครับ เชื่อเด็กในหมู่บ้านไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองคุยกับคนนี้ดูครับ กองไฟนี้ร้อนฝุดๆ ถ้าแตะนิดเดียวก็ตายเลย ไหนๆข้าไม่เชื่อ อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> มันเดินไปเองนะ อย่าไปคุยกับไอ้ผู้ชายข้างกองไฟนะ <laughs> มันพาผมเดินไปเองเลยอะ โอเคครับ นี่ เรารอดพ้นจากกองไฟแล้ว เราไปหา เราสำรวจก่อน สำรวจเมืองอะ ท่อนไม้อยู่บนหลังคาบ้านมันตกมาใส่เราได้ไงเนี่ย โอเคไม่เป็นไร เอาใหม่เริ่มใหม่ โอเค ปลอดภัยจากกองไฟ ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เราต้องหาวิธีทาง ที่จะหนีท่อนไม้บนหลังคาบ้านไปให้ได้นะครับ เราต้องไปทางอื่นนะ เราต้องหาทางอื่นในการเดินทาง มีทางอื่นที่เราจะไปได้ไหม โอเค เราเจอทางแล้วครับเข้าบ้าน เข้าบ้าน โอ้ยกล่องสมบัติเพียบเลย โอเคครับ ไม่ให้เข้า ต่อยแม่ง ไอ้ยะ เล่นกับใครไม่เล่น กรงเล็บคนโสดพิฆาต skill กรงเล็บคนโสดพิฆาต <laughs> ตายไป6ครั้งแล้วครับ เพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่กี่นาที โอเคครับ ห้ามเข้าบ้านหลังนั้น เดี๋ยวเราจะเจอกรงเล็บคนโสดพิฆาตนะ มา เดี๋ยวเราลองเข้าบ้านหลังนี้ดู โอเคครับ เราเจอคุณลุงคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านนะ น่าจะเป็นคุณลุงที่แม่แนะนำแต่แก่ โอ้ จะออกไปท่องโลกกว้างเหรอ ไปดีมาดีแล้วพ่อหนุ่ม เขาให้กำลังใจเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราสำรวจในบ้านคุณลุงก่อนว่า มีอะไรไหม มีไอเทมอะไรจะแจกให้เราไหม อุ้ม โอ้โห โดนไฟ <laughs> เกมนี้บทเรียนคือห้ามอยู่ใกล้ไฟ โอเคครับ ไป หลังจากที่เราได้บทเรียนห้ามอยู่ใกล้ไฟแล้ว เดี๋ยวเราสำรวจเมืองต่ออีกสักนิดนะ ว่ามันมีอะไร มี อะไรซุกซ่อนอยู่หรือเปล่า ประตูล็อก อ้าว ข้าวโพดเน่า <laughs> โอเคครับ เราออกเมืองกัน อ้าว เฮ้ย ตาแก ไอ้พวกไม่มีสัมมาคารวะ จะออกไปไม่ยอมมาหาข้า ตายเถอะอ่ะ โห ไอ้มนุษย์ลุงฝากไว้ก่อน อ๋อ คือทุกครั้งที่ เราตายเราต้องเริ่มทำใหม่เลยนะ โอเคครับ ก่อนเพื่อนๆจะออกจากหมู่บ้านเพื่อนๆต้องไปทำความคารวะ ทำความเคารพคุณลุงกันนะ โอเคครับ ก่อนที่เราจะออกไปไหนเราต้องมาทำความเคารพ ท่านลุงคนนี้ก่อนในหมู่บ้านนะ ไม่งั้นเรา อาจซีมองเท่งได้นะครับ ไป โอเคครับ หลังจากที่เรา ออกมาจากหมู่บ้านไปเจอโลกกว้างแล้ว เราก็ มา เมืองต่อไปกันเลย อันนี้เป็นฟาร์มเล็กๆนะ โอเค เข้ามาในบ้านเจอคนร้านจะไปช่วยเจ้าหญิงใช่ไหม ลุงจะสนับสนุนให้อาวุธและเชื่อมป้องกัน อ่ะ ฮะ ชื่อไอเทมแบบ มันจะช่วยเราได้มันเนี่ย อย่าลืมไปเอาของในหีบสมบัติด้วยนะ โอเคครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปของในหีบสมบัติครับคุณลุง ก็คือเมื่อกี้ก็คือ ดาบกระลัวกระลัว โลกกากากเกาะกระลัวกระลัว ชื่อไอเทมนี่มัน ไร้สาระมากครับ ดาบโง่ๆบวก1โล่กากากบวก1เกาะกระลัวกระลัวบวก1 <laughs> ชื่อไอเทมนี่มันสมกับความเป็นไบรอันเสียจริงนะ โอเค ไปเอาได้รับยา คุณได้รับยาจำนวน1 AE เดี๋ยวเราลองใช้ดูครับว่า ยามันอยู่ตรงไหนนะ ลุงให้ยาแก่เราเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ไปเราต้องดูว่ายามันใช้ทำอะไรได้ ไปที่สิ่งของ ยา 1 AE โอเคครับ กินเข้าไป อ้าว ไอ้ <laughs> ยาพิษ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ครับ เริ่มใหม่ โอเคครับ ห้ามเข้าใกล้กองไฟ ห้ามโดนกิ่งไม้บนหลังคา โอเค ต้องไปทำความเคารพคุณลุงก่อน ก่อนออกจากบ้าน โอเค ทำความเคารพ สวัสดีครับ โอเค หลังจากที่เราทำความเคารพแล้ว เราก็ ออกไปข้างนอกได้ โอเคครับ ไป โอ้โห มันห้ามออกข้างขวา มันต้องออกด้านซ้าย ไอ้ชี้หาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ โอเคครับ ท่อนไม้โง่ๆกับกองไฟโง่ๆทำอะไรเราไม่ได้แล้วตอนนี้ โอเค คุย โอเคครับ ทำความเคารพ สวัสดีครับคุณลุง ไป เลี้ยวซ้ายสิ เอา โอ้โห คือมันรีบอะครับ นิ้วมันลนลาน พอออกมามันจะกดขวาไปหาประตูอย่างเดียวเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอามาอีกรอบนึง คนเรามีผิดพลาดกันได้นะ เกิดมาแล้วก็มีผิดพลาดกันได้ โอเคครับ ทำความเคารพคุณตาแก่ก่อน สวัสดีครับ ผมจะไปข้างนอกแล้วนะ โอเคครับ บ้านเกิดของไบรอัน บ๊ายบายคุณแม่ ลาก่อนคุณตา แล้วเราก็ไปบ้านคุณลุง โอ่งนี้มันมีแสงประกายวับวับ เฮ้ย โอ้โห แงะ โดนงูในโอ่ง โอเคครับ บทเรียนข้อต่อไปก็คือ มีอะไรที่มีแสงประกายวับวับล่อตาล่อใจให้เราไปกด อย่าไปกดนะ โอเคครับ บทเรียนกองไฟ ห้ามเข้าใกล้กองไฟ 2 ห้ามเข้าใกล้ท่อนไม้ ที่อยู่บนหลังคาที่สูง 3 ทำความเคารพคุณลุงอะ ตายอีกแล้ว ตายไป13 ครั้ง ทำความเคารพคุณลุงก่อนออกจากหมู่บ้านเราต้องไปทำความเคารพคุณลุงนะ เอาเฮียโดนกองไฟอีกแล้ว ไม่เป็นไร เดินใหม่เดินใหม่โอเคครับเกมเล่นเกมนี้ต้องค่อยๆกดเดินนะครับเพราะว่า สมมุติเรากด ลูกศร ขึ้นลงซ้ายขวา แค่ครั้งเดียวก็จริงแต่มันตัวละครมันเดินไปปลื้ดแบบเดินไปโคตรเร็วอ่ะ ตัวละครมันเดินเร็วมากอ่ะคือมันทำให้เราตายได้ง่ายๆเลยอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่เราไม่ได้ประมาทนะคือเราพยายามระวังป้องกันตัวเองแล้วแหละแต่มันแม่งเดินเร็วจัดแบบเดินปลื้ดกดแค่ครั้งเดียวมันเดินแบบไปไกลมาก โอเคครับมาคุยกับคุณลุงคนนี้เพื่อเอาดาบโง่ๆเกาะกระโหลกกระลัวกับโลกกากา ใส่นะ แล้วฉันก็จะไม่ไปเอายาในกล่องสมบัติของเธอหรอก สวมใส่อัตโนมัติ พร้อมที่จะลุยโลกกว้างแล้วไป let's go checkpoint เย่อ้าวแอะ ฮะ <laughs> แกะพิฆาตอะไรวะอ่ะ อ๋อ อย่าเดินมาตรงนี้ครับเดี๋ยวโดนแกะ เดินอ้อมเดินอ้อมเดินอ้อมอ้าว อ๋อ โอ้ ทำไงดีทำไงดีเดินมาทางอื่นเดินมาทางอื่น โอเคครับเดินมาทางนี้โอเค นี่เจ้าแกะทำอะไรข้าไม่ได้หรอก <laughs> เรารอดพ้นแล้วนะครับ ไปแผนที่โลก โอเคเราเอาจาก ต่อไปเราจะตี monster แล้วนะต้องระวังตัวให้ดีด้วยนะครับไบรอันพูดกับตัวเอง อย่างกับหนังไทยละแหม ในบางครั้งป้ายตามสถานที่ต่างๆอาจช่วยเหลือท่านได้ไม่มากก็น้อยโอเคครับ โอเค คนในป่าแห่งนี้ย่อมจะพูดความจริง ด้านล่างจะเป็นทางไปสู่ทางออกป่าด้านซ้ายไปแล้วตาย เฮ้ยไม่เชื่อมึงหรอก ไอ้แก ไม่เชื่ออ้าวแม่ง game over จริงโอเคครับ โดนแกะอีกแล้ว <laughs> ป้ายบอกทางนี่ช่วยเราได้เยอะนะเราต้องเชื่อป้ายนะคือตอนแรกผมก็คิดว่าป้ายแม่งจะหลอกนะแบบไอ้เหี้ยมึงเกมนี้มึงหลอกกูมาเยอะแล้วป้ายจะหลอกกูหรือเปล่าสรุปป้ายไม่หลอกนะครับ <laughs> โอเคครับ มาที่เดิมคุยกับโอเคครับคุยคุณลุงคุยกับป้าย ฉันเชื่อเจ้าลงไปข้างล่างโอเคครับปลอดภัยจริงครับ หลุมหลุมหลบหลุม เอ้ยอะไรเนี่ย เยลลี่คุงอาละวาดแล้วต่อสู้โจมตี เยลลี่คุงอ่ะ โห เยลลี่คุงโหดจัง เลือดเรามี200แม่งตีไป 4,000 แอะ ใส่ของสวมใส่ก็ใส่นะแต่ทำอะไรเยลลี่คุงไม่ได้แอะ นั่นไง รีบรีบรีบ กดเลย กดชอบกดเลยมาโดนแกะโอเคไม่เป็นไร ไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่ โอเคครับแผนที่โลก เข้าป่า เข้าป่าไปล่าสัตว์ โอเคครับ เราต้องเชื่อคนในป่านี้นะครับ คุย ขึ้นมาข้างบนดิมีกล่องสมบัติบอแบ บอแบ กล่องสมบัติไม่มีอะไรให้ฉันเลย โอเคหลบหลุม โอเค อ้าว เยลลี่คุงอารวาสไม่สู้เว้ยหนีโอเคไบอันเพนปลาราบเลยเพนกันปลาราบ1 บวก 1 เท่ากับ2ถูกต้อง กล่องสมบัติแอะอ้าว <sighs> อย่าโลภมากนะครับอ้าวโอ้ ตายไป23ครั้งครับ เกมไบรอัน The Sway ผมชอบเกมนี้นะ ผมรักไบรอัน หลังจากที่เข้ามาผมอย่างหนึ่งที่ผมชอบในเกมนี้ก็คือเพลงประกอบ แมป ผมชอบมากเลยอะ เพลงเพราะมาก เป็นเพลงที่เพราะมากโอเคครับเราเจอเยลลี่ ลบนี้เพนปาร่าไป เราอย่าไปเอาสมบัตินะครับเราเดินไปเลยดีกว่า โอเค checkpoint เย้ โอเคครับเราต้อง กดสุ่มก้อนหินทั้ง3ก้อนนะ ว่าจะมีก้อนไหนที่ เปิดประตูให้เราได้หรือเปล่าโอเคขอก้อนกลางแล้วกัน แน่สิ อ้อตาย คือประตูมันปิดอยู่ การที่เราจะไปแมปต่อไปได้ก็คือเราต้องกดสวิตช์จากก้อนหิน สุ่มก้อนใดก้อนหนึ่งใน3ก้อน ถ้าเกิดก้อนที่ไม่ใช่มันจะระเบิดฆ่าเราตายนะครับ อ้าว อย่าไปกดด่ามันนะ แต่ถ้าเกิดเราเจอก้อนที่ใช่ประตูก็จะเปิดให้เรานะครับโอเค เราก็จะมาสุ่มเรื่อยๆ ก้อนกลางตาย ก้อนขวาตาย ก้อนซ้าย อ้าว สรุป ก้อนไหนล่ะ สรุปก้อนไหนล่ะ กดอีกสิก็ไม่แน่ เดี๋ยวผมจะลองกดให้หมดเลยนะ เกมมันอาจจะกวนบาทาเราอยู่ก็ได้ เพราะตอนแรกผมกดก้อนกลางผมก็ตาย ก้อนขวาผมก็ตาย ก้อนซ้ายผมก็ตาย มันจะมีช้อยให้เลือกว่า เรา จะกด จริงๆหรือเปล่า หรือไม่แน่ใจ โอเคครับ กด ลอง ถามมากรำคาญ อ้าว game over สรุปมันจะให้เรากดก้อนไหนกันแน่ตรงนี้ โอเค อ้าว ชิบหายแล้ว กดก้อนไหนล่ะเนี่ย โอเคครับ เราจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ กดจริง แน่สิ บึ้ม บานบึ้มกันเลยทีเดียวเชียว โอเคครับ เดี๋ยวผม ต้องผ่านมันไปให้ได้ กด จริงจริงสิ ไม่แน่ ไม่เปิด กดจริงสิ แน่สิ ไม่แน่ กดจริงสิ แน่สิ บานบึ้ม โอเคครับ หลังจากที่เราบานบึ้มกันมาหลายรอบแล้วนะ ผมว่าเราต้องเดินถอยหลังกลับแล้วล่ะ เพื่อมัน อ้าว เจอเยลลี่คุงก็หนีสิจ๊ะ โอเคครับ ผมว่าเราต้องเดินถอยหลังกลับแล้วแหละ เพื่อที่จะไป หาแนวทางแบบอื่นในการผ่านด่านนี้นะ โอเคครับ ก้อนหิน อ้าว เฮ้ย งะ อ้าว ปิ้งป่องรอดตายจ้ะ เฮ้ย คือ ผมบรรยายไม่ต่อไม่ถูกเลยครับ อ้าว เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดนหลุมมาสู่ความมันว่างไกลโพ้น คือผมแค่จะย้อนกลับไป ทางเดิมเพื่อหาวิธีการผ่านด่านแบบใหม่ แต่ผมเสือก ไปเจอก้อนหินโง่ๆแล้วกดคุยแล้วแม่งเสือกผ่านซะงั้นนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไร เรารู้วิธีการผ่านแล้ว อ้าว บอแบ กดสวิตช์หินนี่เลย โอเคครับ และในที่สุดเราก็รู้วิธีการผ่านด่านกันแล้วนะเด็กๆ ไป โอเคครับ โอเค โอ้โห ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ไอ้หลุม อ้าว เฮีย หลุมแม่ง โอ้ ต้องอุทานออกมาเลย <laughs> โอเคครับไม่เป็นไร เรารู้จุดเปิดประตูแล้วนะครับ รู้จากความบังเอิญของผมที่ถอดใจแล้วเดินกลับ มาหีบสมบัติแล้วเจอหิน กดหินปุ๊บแมงปิ้งป่องเราตายแล้วจ้ะแต่พอเดินกลับมาโดนหลุมดูดตาย โอเคครับ ทำอะไรข้ามไม่ได้หรอกหลุม ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค เอา โอ้ย เราตายแล้วว่ะ โอเคครับ นี่อ๋อเราต้องเดินกันระวังหน่อยนะ เดินถอยเดินถอยนะ step step by step โอเคครับ เจลลี่คุงแกข้าไม่สู้เจ้าหรอกโอเค ประตูด้านซ้ายของคุณไปแล้วจะเจอระเบิดประตูด้านขวาของคุณเป็นทางออกป่านี้โอเคแล้วก็ออกป่าสิครับ คนในป่านี้ย่อมพูดความจริงนะจ๊ะอ้าวจุดจุดจุด เอ้ยอะไรวะก็โอ้โหเยลลี่คุง1 2 3 4 5 6 7 7ตัวอ้า ไอ้ มึงโกหกเราทำไมเนี่ยมันบอกว่าถ้าเกิดเราออกขวามือเราจะเจอ ทางออกจากป่า ที่ปลอดภัยแต่พอ เดินไป เป็นเจลลี่คุง7ตัว สรุปช่วยได้หรือเชื่อไม่ได้เนี่ยเชื่อได้ไหมเนี่ยคนในป่าเนี่ยมันจะช่วยเรารอดจริงๆเนี่ยอ้าวโดนหลุมแดกอีกครับ ตายไปแล้ว20 30 40 ครั้งโอ้โห โอเคนะครับ เกมนี้การตายของคุณเยอะเท่า Dark Souls โอเคครับ ปิ้งปองเราตายแล้วจ้ารอบที่3ที่4โอเคครับเดินไป หลุมอ่ะทำอะไรข้าไม่ได้หรอก <laughs> นี่ หลุมมันกระจอกไปครับ เทียบชั้นพวกข้าไม่ได้หรอกหลุมโอเค เจอเจลลี่คุงกันหนีจ้ะ โอเคครับเราไปหลุมซ้ายโอเคมีหีบสมบัติลองกดดู ได้รับระเบิด1ลูกนะครับเราได้รับระเบิดมา1 AE อ๋อผมว่า ระเบิดเนี่ยต้องเอาไปโยนใส่โปลิงได้แน่นอนเลยแล้วมีพ่อค้ารับซื้อของก็คือมันเล่นกับความอยากมันเล่นกับความโลภของเราถ้าเราโลภอยากได้ตังค์ล้านหนึ่งเราขายเราก็ผ่านด่านนี้ไม่ได้ทีนะ โอเคครับ ต่อสู้ไม่หนีแล้ว สิ่งของนี่ระเบิด1 AE โยนใส่โปลิง มองเท่งมองเท่ง มองเท่ง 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 <laughs> มองเทงโอเคครับโบลิ่งมองเทงไปทีละตัว เย้ได้ EXP แล้ว มีอะไรดับบ้างเนี่ย โอเคครับ เราเจอ NPC ทางเดินกลับไปจะเป็น มีอ๋อถ้าเกิดเดินกลับไปจะมีหีบสมบัติไม่เดินกลับเว้ย checkpoint เย้ อะหลงป่า game over โอเคครับ ตายไป 40 รอบ แล้วก็มาจุด checkpoint แล้ว วันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในไบรอัน part ต่อไปแจ้